สบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะพบพ้อกันยามสายเนาะ มื้อนี้ปั่นข้าวรอบสองเด้อ มาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้จัก
ร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าสิได้จักร้อย รถปั่นข้าวกำลังมา
อีหยังวะ
พี่น้องกระเทยก็มาเด้อมื้อนี้นะ สาวสโลยังโสดยังซิง ยังไม่ตรงไม่ติงเลย ฉีดวัคซีนกันว่อให้ไปเรียบร้อย เพื่อจะไปคบเขา
เหลืองนะแม่นะแม่ ตรงนี้แหละ
เอ้า อ้ายอย่าไปหาเห็ดได้งูตอดอ้ายเด้อ
เอาไม่ทางมัน
เป็นหยัง
พี่น้องกำลังสิปั่นแล้ว เฮ้ย หมดบ่ มันคือหันนี้ เกินแล้วพนักงานนะ จะไปนั่ง
ว่าแล้วมันสิตันทางผมอ่ะ
บอกให้แล้วหมุนขึ้นมาที่พ่อ ลมพัด
แล้วก็ฮุบออกเอา
อย่ามันเฮ้ย เฮาบ่ได้ลงไปเห็นหยังนะวะ จะถามเบิ่งเด้อพี่น้อง บัดแล้วสิได้จักกระสอบ ปั่นเรียบร้อย ได้ 96 สอบพี่น้อง ทีมงานเราหลายๆ เหลือโหลด ชิว แต่ละปีนะโฮดเข่าได้หน้านะขี้คร้าน <laughs> ปีนี้ ปีแล้วนี่ป้าสอง ปีนี้ป้าไฮ่หนึ่ง ไฮ่ก็ใหญ่แต่กระเดาะ
ตอนนั้นเฮาปั่นทำอิฐได้เท่าไหร่
ก็พอดีรวมแล้วมันก็ได้เป็นเด้อ ก็ได้
ตัวเฮาปั่นทำอิฐน่ะได้เท่าไหร่
ได้ 110
เท่าไหร่เฮาปั่นทำอิฐนะ
ได้ 110
โอ้ย จะมึงสิไล่ยังไง
18 สอบ
เฮาปั่นทำอิฐฮะ
อ่ะ
อยู่ถามแล้วบ่ตอบอีก
กระบวกเข้ากัน 15 กับ
18 บ่เฮ้ย
เออ
ก็ได้ 113 สอบ
มันก็สอบใหญ่เด้ เนาะ มันบ่คือกระสอบมดแดง
ซื้อทำเลย
กับเฮาปั่นเองนั่น เขาบ่อยากตื่นก็ลงมา
เลยได้หลาย
เออ พักเที่ยง พี่น้อง เช้าข่าวขึ้นเล้าบาดนี่เนาะ กำลังขนกำลังหาม เอาเมือละรถหนึ่ง เมียหลวง เมียหลวงนะหามกับผัว แต่เมียน้อยนะขึ้นไปอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเด้ๆ เมียน้อยแหละแอวดีๆ นะพี่น้อง เห็นดูโล เมียน้อยตะคอน สาวประเภทสองนะคะ ยังสวยยังเอา
ยังสวยยังโอ้
แต่อึไปแล้ว บัดนี้สิเมือเอาขึ้นเล้าเนาะ รวมแล้วก็ได้ 100 ปลายเนาะ 100 กว่ากระสอบ แต่ว่ามันกระสอบใหญ่อันนี้
อันตู้มาอีกในทางนี้
นี่มันกระสอบใหญ่ ไปทางใดก็อย่าแล้ว เขากำลังพากย์วิดีโอเขาอยู่ เอาขึ้นแล้วเรียบร้อย สตาร์ทเครื่องไป กระถอกกระเทยเก็บขึ้นเบิดแล้วเนาะ <laughs> สาวมือสอง ไม่ใช่สาวประเภทสอง เก็บขึ้นเบิดแล้ว กระถอกกระเทยก็ขึ้นรถเบิดแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดห้วยแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ รถสิลงห้วย มาแล้ว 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 นี่ ระวัง ระวังกระเทยตกรถ ถ่ายกระเทย
ไวๆ นะพ่อใหญ่บ่ไหวเอ้ย เฮาย่านนี่
พูนย่านรถผู้บ่าวทางหน้า พูนตายแต่เช้าพูน อย่าเข้าครัวได้เลย ลงพูน <laughs> หวยพี่น้องเอ้ย ครัวก็ยังบ่แล้วนี่ ขึ้นเพื่อสิได้พูน ย่างรถไถเนาะ บัดนี้น้องเขยขับมานำหลัง เดี๋ยวจักหน่อยคือสิมาฮอด มาแล้วพี่น้อง รถไถก็มาแล้ว น้องเขยขับรถบ่ค่อยอันนั้น เราบ่เคยขับเนาะ <laughs> คนอันผงสาลีเขาเจ้าบ่เคยเฮ็ดนา เขาเจ้าเฮ็ดแต่ไฮ่แบบนั้นละ ขุดพังเม็ดข้าวไว้เด้ พ่อใหญ่มาลัดเอาเลย พ่อใหญ่ไว้มาลัดเอาแล้ว ย่านลูกเขยขับบ่ผ่าน <laughs> เจ้าใหญ่อีพ่อขับบ่ โย่เอา โย่เอา พ่อก็ขึ้นไปติในรถนะ มันยังสิดึงรถไว้ <laughs> สอขนาดเลยครับ บ่เป็น ฝึกใหม่พี่น้อง เขยใหม่ พุ้นน่ะ เอฟซีทั้งพังนะ เอาใจซอยอยู่นะ <laughs> FC กับโบแมนคนอื่นคนไกลเมียน้อยของบ่าวคอนสวัสดิ์คือการแซวเล่นเนาะพี่น้อง น้องนุ่งนี่แหละมาคนข่าวซอยแล้วก็หยอกกันพอได้มวนได้หัว ขามได้ยังปลอดภัย ยันนิงบ่ได้ลงไปนำ มันเมื่อยอย่างคือไม่เอาโหลดอีกได้ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องปลอดภัยแล้ว มีโหลดอีม่อมคันหนึ่งค่ะอยู่หันเนาะเพิ่นแก่ข่าวว่าอะไรมันบกขึ้นใช่ไหมมันตายหันจอดเทอเลอร์อยู่หันเลยข้างแต่เศร้าพูไปพี่น้องไปเทข่าวน้ำกันนะแล้วเด้อพี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว ชูแวบตรวจเช็คว่ากระเทยยังครบไหมครบค่ะ
ยังไม่ครบนะคะ
นึกว่ากระเทยร่วน ถอยหลดเนาะพี่น้องเล่าอยู่หัน นี่เดี๋ยวมาเบิ่งสวนผักกันเนาะพี่น้องผักกำลังสวยงามพุ่นน่ะ เพิ่นสิไว้บงเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้มันนั่นว่านี่นะ อันนี้ผักบัวผักเทียมออกแล้ว หอมเสริมค่ะผักบุ้งผักกาดชอม ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งรถให้เพิ่นก่อน โอ้ย คือบ่เอาใกล้ๆแน่
บอกกันแล้วเลี้ยว
ถอยมาพ่อ พอพอพอ
ไอ้มันกดเชิงเด้อมันกดเชิงเด้อยอคนเดียวนะครับ
พ่อหัวเฉลียวไปแช่เอาก้นยับเข้ามาจักหน่อย เออพ่อ ถอยมา
จะมีป๊อป
ถอย
ยังบ่ได้
ถอยอีก
อีก
พอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคทันทันขึ้นเหล้า ฟิง
เปิดสิคะเปิดดากเปิดดาก
ดึงสิคะ
ข่าวปีนี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้องได้ซ้ำปีแล้วนี่แล้ว มันใส่กระสอบใหญ่เนาะกระสอบอันนี้แต่ก็นะใส่สอบมดแดงมันนาว
เปิดดากเปิดดากด็อกเตอร์
เอ้าอยู่น้ำโซเฟอร์รถไถวะ เอาไพ่เป็นคนหลอกเราอ่ะ
ข้าวเอง
บ่พอ โปรโมทผู้บ่าว15ได้ค่ะนี่
โอ้ย
น้ำ
โอ้ยกระยานบ่มีผัวน้ำขาวที่ราคา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมดโรคโนกสาวหล่าของพ่อใหญ่เวอร์ย่อนยานหมดแล้ว
บริญญาตอย่างเดียวนั่น
แต่นี่มันก็ออกมาแน่เลยล่ะ
มันออกเสีย ยับออกค่ะ
อย่าบอกลูกให้เอื้อยแล้วย่อข่าวนะ ดูนะคะ ดูบั้นท้าย ลูกสาวล่า
ขึ้นมายังไงนะ
ไม่ไหว
เอาน้ำมันแน่ มันสิตายอ่ะมันหัวแหละ
โอ๊ย ไม่ไม่ได้เอาหัวบ่
เขาบ่ย่อ
No.
ย่อละย่อ ก็คอยสิขึ้นไปเบิ่งแล้วก็จักหน่อย สิได้จ่ายค่าแรงให้อันสาวสโลและเราหยกเขาให้
โอ้ยค่าแรงก็เสียขโมยทัน
เอออ้า ฮักพี่น้องเก็บเงินคือเก่าเห็ดขาด <laughs> มันจิย่อบ่คืนเป็นมันหัว บ่บ่บ่ โอ้ขาวได้ลายอยู่ได้นะ เครื่องเลยเทอีกบ่นี่ก็เต็มโอเคโอเคเนาะพี่น้องเทเรียบร้อยแล้วเต็มเหล้าแล้ว จงไว้15กระสอบไว้ซีกินเนาะ ไว้เห็ดหน่อเห็ดแนวนะ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนลืมพี่น้อง ลืมถ่ายพี่น้องเบิ่ง เมื่อยเทศแล้วผัดพับกระสอบพันเมื่อกลับมาถ่ายอีกว่าได้ข่าวลายไปได้เนาะ ได้ ตอนที่เขาเจ้าอันปั่นให้นะเนาะ มันกระสอบอันนี้มันใหญ่ปกติแต่ละปีใส่กระสอบแบบนี้ กระสอบแดงสิมันก็ได้วัง120เขามาเทียนมาทอนนะเนาะ120กระสอบถ้าใส่กระสอบน้อยก็จะได้วัง130นี่แหละ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งฝากชมในเด้อ บ๊ายบายติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ